มาครับมาดู NTS CX4000 พี่น้องเอ้ย ดูง่ายมากเพราะว่าเครื่องนี้ไม่มีฝา ก็คือบ่ฝามานำแหน่ยาย <laughs> โอ้ยแต่จะมั่งก็มั่งยากเพราะแห้งแล้วน้องเอ้ยอย่าให้ขันเข่าทอเพิ่นว่า น็อตสตาร์พร้อมหมุนจนวิ่งก็บ่ออกมา นะครับ น็อตไม่ใช่น็อตเหลี่ยมนะน็อตสตาร์ สตาร์โฮมดอนบ่ไอ้ เสียบไฟแล้วปุ๊บเปิดสวิตช์ไม่เข้า เดี๋ยวไปดูสวิตช์กันนะครับ ไมโครสวิตช์ตัวนี้ มันอาจจะพังไปแล้วก็ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะใช่ไหมนะครับนะ หมุนน็อตออกมานะครับ มันก็หมุนบ่ได้หลาย ติดหมดเลย เดี๋ยวถอดสายก่อนนะครับถอดสายก่อน เป็นสายแบบดีนะที่มันแบบถอดได้นะครับนะถ้าถอดไม่ได้ยุ่งเหมือนกันนะครับนะ สายก็ติดนะครับ โอ้ยทำไมมันติดอย่างนี้ ต้องถอดตัวนี้นะครับออกมาแล้วก็จะมาดูว่าสวิตช์นะครับ สวิตช์นี่มันเป็นรุ่น ขาสั้นหรือขายาวเนี่ยนะ ต้องหมุนออกมานะครับ แผ่นนี้ทั้งหมดเนาะ สวิตช์เสียจริงหรือเปล่าไม่รู้นะ มาถึงก็บอกให้ผมเปลี่ยนสวิตช์เลยนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนสวิตช์ให้นะครับ ดูก่อนนะครับวัดดูก่อนนะครับ ยังไม่ได้วัดเลยมาบอกให้ผมเปลี่ยนสวิตช์แล้วเนี่ย ดูก่อนนะครับ โอ้ยสวิตช์บ่ได้ตายเลย โอ้ยไอ้ข่อยก็ได้ มาฮอดเปลี่ยนสวิตช์ให้อ้ายแน่ว่าซั่น ผมก็นึกว่าเช็คแล้วเรียบร้อยละอ้ายเอ้ยเจ้าก็ได้ โอเคนะครับเพื่อนๆทีนี้มาดู โอ้โหพี่ชายผมทำไม ผมก็นึกว่าเช็คเสร็จแล้วนะเนี่ยมาให้ผมเปลี่ยนสวิตช์ให้นะครับ สวิตช์ดีมากเลยนะครับ ก็คือสวิตช์ด้านหน้านี่เป็นไมโครสวิตช์นะครับ จะไม่ใช้เป็นแบบสวิตช์ตัวใหญ่นะครับก็คือกดติดแล้วก็อาจจะกดแช่แล้วปิดนะครับประมาณนั้นนะ ต้องดูว่าถ้าเราเสียบปลั๊กไฟแล้วปุ๊บเนี่ยไฟออกจากหม้อแปลงตัวนี้จะมาเลี้ยงวงจรสวิตช์นี้หรือไม่นะครับ เสียบปลั๊กก่อนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวนี้ทำการเสียบปลั๊กไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ AC 220 วิ่งเข้ามาไปที่เรียบร้อยนะครับ ดูนะครับด้วยความมั่นใจนะครับว่า AC 220 มาจริงหรือเปล่านะครับ มันจะมาเนี่ยครับนะนี่ มันจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ โอ้ยไม่เห็นเว้ย ไม่เห็นนะครับมีสีน้ำเงินกับสีน้ำตาลนะครับนะ สีน้ำเงินกับสีน้ำตาลนะครับตั้ง250โวลต์นะครับดู AC นะครับ มาแล้ว มันมาแล้วไฟ AC มาแล้วนะครับแล้วทีนี้มันจะมาผ่านหม้อแปลงตัวนี้ หม้อแปลงตัวนี้มันจะแปลงไฟนะครับเพื่อนๆแปลงไฟแล้วก็ออกมาทางนี้นะครับนะ ทางไหนอ่ะทางนี้อ่ะสองเส้นเนี่ย นี่นะครับนะ แล้วมาเลี้ยงวงจรในส่วนของสวิตช์นี่ครับ มาแล้วนะครับมาแล้วนะ มันมาแล้วได้นี่ แล้วทำไมมันเปิดไม่ติดเลยครับพี่ โอ้ย ก็คงจะ ดูความเรียบร้อยของวงจรกันสักหน่อยนะครับ เหตุการณ์นี่ก็คือ ผมก็นึกว่า เช็คสวิตช์มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ที่ไหนได้ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ผมก็คงจะต้องแกะดูความเรียบร้อยของขาอุปกรณ์พวกนี้ด้วยนะครับ เป็นวงจร soft start นะครับ วงจรสวิตช์นะครับ ปกติก็ใช้สวิตช์ปิดเปิดธรรมดาก็ได้ แต่มันไม่ล้ำยุคก็เลยใช้เป็นสวิตช์กดแช่เปิดกดแช่ปิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อความก้าวหน้า ทันสมัยไป นะครับ จริงๆแล้วอุปกรณ์มีแต่อยู่ด้านนี้นะครับ ด้านล่างก็ไม่น่าจะมีอะไร แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ดูความเรียบร้อยกันซะหน่อย หรือออกมาหมดนั่นแหละมันถึงจะดูได้ แล้วพอดีก็มาดูพร้อมกันนะเผื่อเพื่อนๆยังไม่เคยเห็น ผมก็เพิ่งเคยเห็น เป็นครั้งที่8นี่แหละในชีวิตผม หลักใหญ่ใจความจะดูแผ่นนี้นะครับแต่มันต้องเอานี่ออกด้วย อย่างน้อยก็พอได้ปัดฝุ่นทำความสะอาดด้วยนะครับ คลายน็อตออก ก็ยกออกมา ถ้าไม่ยกออกมาได้ไหม มันติดตรงนี้นะครับสมมติว่าอย่างนี้เนาะ สมมติว่านะครับ มันก็จะออกมาไม่ได้ นะมันเป็นอย่างนี้อยู่นะครับบางๆทับซ้อนกันอยู่พื้นที่ทับซ้อนนะครับ ทีนี้ก็เอาตัวนี้ออกมาได้จริงๆแล้วมันยืดนะพูดถึงเนี่ย แต่จะต้องดูด้านล่างด้วยนะครับเพื่อ ดูว่าในส่วนของด้านล่างเนี่ยเป็นยังไงด้านล่างของแผ่นนี้นะครับ มาเปลี่ยน R ก็น่าจะโอเคแล้วล่ะแต่ R มันยืด ที่เคยเห็นนะแต่ไม่รู้เครื่องนี้มันจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่า เอาแกะมาดูความเรียบร้อยเฉยๆ หัวน็อตออกมานะครับทุกตัวเลยนะครับแล้วก็ยกขึ้นได้ ด้านล่างเป็นแบบนี้นะครับ ไม่มีอุปกรณ์ที่มันเป็นพวก R พวก C อะไรเลยนะครับ ก็จะมีสวิตช์ตัวนี้ ซึ่งสวิตช์ตัวนี้ดีอยู่นะครับ ดูลายวงจรอะไรต่างๆนะครับ ในส่วนของตัวต้านทานที่เปลี่ยนแปลงค่าได้ตามอุณหภูมิพวกนี้ จะต้องบัดกรีใหม่ด้วยนะครับ เพราะว่าอยู่นานไปมันจะหลุดจะหลวมจะร่อนนะครับไอ้ระบบ soft start มันเนี่ย นี่นะ ด้วยนะครับ ก็พอได้ปัดฝุ่นนั่นแหละครับที่แกะออกมาเนี่ย แล้วก็ล้างทำความสะอาดและบัดกรีนะครับ เก็บรายละเอียดนั่นแหละ เฮ้ย ทำมาตัวเล็กมากนะครับ เพื่อนดูนะครับ โอเคเลย ชัดเจน <laughs> ทีนี้การบัดกรีนะครับ ในส่วนของเจ้าตัวนี้นะครับ บัดกรีด้านล่างนี่นะครับบัดกรีเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ แล้วในส่วนของเจ้า soft start ตัว R เปลี่ยนค่าตามอุณหภูมิตัวนี้ เป็น NTC นะครับตัวนี้ ก็จะบัดกรีตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงขาอุปกรณ์เนี่ยครับ นะครับด้วยแถวนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันหลุดมันจะแย่มากเลยนะครับ ยิ่งใกล้จะออกงานแล้วด้วยนะครับ แถวนี้ด้วยนะครับ เอาให้แน่นเลย จริงๆแล้ว เราจะเปลี่ยน R 2 ตัวนี้นะครับ ไฟมันไปเลี้ยง IC ไม่พอ IC ตัวนี้ก็คือ IC 4013มาคุมการ สวิตช์นะครับ จะคุมมารีเลย์เนี่ย สั่งเปิดรีเลย์พอสั่งเปิดรีเลย์ไฟเข้าแล้วปุ๊บ ก็จะเข้าสู่ระบบการ soft start ที่รีเลย์ตัวนี้นะ แต่ว่าในกรณีนี้ก็คือ ไล่จุดบัดกรีให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับ กันพลาด อีกไม่นานก็ออกงานแล้ว โอเคนะครับ จะเปลี่ยน R นี่ทำไมมันยาวเหลือเกินเนี่ย ทีนี้นะครับ ที่ไปที่มานะครับก็คือ เพื่อนๆก็อาจจะเจอเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ ซึ่งตัวเสียมันก็สามารถที่จะเป็นอาการนี้ก็มีหลายตัวเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนวัดไฟเจอที่จุดนี้แล้วเนี่ยครับ เพื่อนๆก็มาวัดไฟที่จุดนี้ เป็น AC นะ เพื่อนๆก็วัดไฟที่จุดนี้ นะครับ จุดไดโอดนะครับ แล้วก็มาวัดไฟตรงนี้ ตรงซีเนอร์นี่นะครับ นะครับ อุปกรณ์นะฮะ ตั้งแต่ หม้อแปลงนะครับ มาจนถึงจุดต่อพวกนี้นะครับ อาการนี้ เปิดไม่ติดเนี่ยไฟไม่เข้าเนี่ยนะครับ เสียได้ก็หม้อแปลงนี่ก็เสียได้นะครับ ไดโอดพวกนี้เสียได้นะครับ R 2ตัวนี้เสียได้นะครับ ซีเนอร์ไดโอดตัวนี้เสียได้นะครับ IC ตัวนี้เสียได้นะครับ เป็น step นะครับแล้วแต่กรณีนะครับ แต่ของผมมันมาหยุดอยู่ตรงนี้ครับมันมาหยุดอยู่ตรงนี้ มันขาดตัวเดิมมัน1001นะครับ พิมพ์ไว้ที่ตัว R นะครับ1001 R1K นะครับ2ตัวขนานกัน R1K 2ตัวขนานกันนะครับ หาค่าเดิมไม่ได้ตัวเลขเดิมไม่ได้1001ไม่ได้เอา102นะครับ102ใส่แทนเข้าไปนะครับ มันเป็นอย่างนั้นนะครับเพื่อนๆครับ อาจจะลองก่อนก็ได้นะครับ ลองว่ากดเปิดได้ไหมนะครับนะ เสียบปลั๊กนะครับมีไฟขึ้นนะมีไฟขึ้น แล้วก็กด นี่เห็นไหมครับ ปิด นี่ได้ยินเสียงรีเลย์ตัวเดียวเพราะว่ายังไม่ได้ต่ออุปกรณ์ ยังไม่ได้ต่อสายหม้อแปลงเข้านะครับไฟก็เลยไม่ได้กลับมา <laughs> มาเลี้ยงพวก IC แล้วก็ไอสั่งให้ IC มาเปิดรีเลย์ตัวนี้นะครับเพียงแต่ตัวนี้ไฟมันจะผ่าน R ตัวดำเลย นะครับ NTC นี่นะ นาน <laughs> อย่างนี้ก็โอเคแล้วนะแล้วก็ประกอบเข้าไปแล้วก็ ประกอบเครื่องเข้าไป เสียบปลั๊กเข้าจะเป็นแบบนี้นะครับ ไฟก็จะเป็นเหลืองๆเนี่ยเราก็กดแช่ไว้ ก็เปิดปิดง่ายนะทีนี้ นี่ปิดละ นี่เปิดละ นี่ก็รอให้ไฟตัวนี้มันโปรเทคมันดับไปก็เปิดเครื่องได้ แต่ช็อตนี้ เป็นที่สวิตช์นะครับ สวิตช์เปิดปิดไม่ได้ นะครับ โอ้กว่ามันจะ protect หายมันก็นานเหมือนกันนะ เห็นไหมครับ โอเคครับ สุดยอดแห่งนวัตกรรม อย่าลืมดูนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ที่ทำงานร่วมกันครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหม้อแปลง ไดโอด ตัวต้านทาน2ตัวนั้น ซีเนอร์ไดโอด5 โวลต์นะครับ อย่าลืมดูนะครับทุกสิ่งอย่างเกิดขึ้นได้เสมอ ช่างวิทย์ เลิงนกทาต้องจากไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ